สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะตุ๊กจะมารีวิวที่ดิน วังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ นี่เป็นภาพตัวอย่างของการเข้ามาใช้ประโยชน์จริงของคุณลูกค้าในเฟส1เฟส2ซึ่งทำสัญญาผ่อนตรงกับเจ้าของค่ะ ผ่อน 3-5 ปีด้วยเงินดาวน์เพียง 50,000 บาท ก็เข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีค่ะสำหรับที่ดินแบ่งขายแนวบ้านสวน วังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ หากท่านใดพลาดในเฟส1เฟส2นะคะ แต่ไม่ควรพลาดเฟสต่อไปค่ะ คือเฟส3ค่ะ ซึ่งเราจะเปิดขายเมื่อไหร่นั้น โปรดติดตามค่ะ วันนี้ตุ๊กก็มีภาพอัปเดตของที่ดินวังกระโจมอำเภอเมืองนครนายกมาฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ เพื่อท่านใดจะเตรียมไอเดียดีๆสำหรับปลูกบ้านสวนนะคะ หลังทำสัญญาเข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะคะสำหรับที่ดินแบ่งขายวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งหลายๆท่านนะคะก็คงจะมีไอเดียแบบบ้านสวยๆหลากหลายสไตล์ตามสไตล์ของแต่ละท่านแล้วนะคะ ที่จะสร้างบ้านสานฝันสานต่อความฝันให้เป็นจริงนะคะ ตอนนี้ทุกท่านยังมีเวลาเก็บเงินรอเลยค่ะ เราเปิดขายเมื่อไหร่จะได้พร้อมวางดาวแล้วก็เข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีค่ะสำหรับที่ดินแนวบ้านสวนแนวสวนเกษตรแบบนี้นะคะ เหมาะกับบ้านทุกสไตล์เลยค่ะ ซึ่งใครจะมีไอเดียในการสร้างบ้านให้กับตัวเองและครอบครัวแบบไหนนะคะ ก็เตรียมไอเดียรอได้เลยนะคะ ที่ดินพร้อมเมื่อไหร่ เราเปิดขายเมื่อไหร่ก็จะได้เข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะคะ หากต้องการปลูกบ้านเป็นการถาวรนะคะ เมื่อคุณลูกค้าผ่อนหมดก็สามารถที่จะเข้าปลูกบ้านได้ทันทีนะคะ แต่ถ้าหากอยู่ระหว่างการผ่อนนะคะ ก็เข้ามาปรับถมดินปลูกต้นไม้ล้อมรั้วแบบนี้ทำได้ทันทีนะคะ หลังทำสัญญานะคะ ส่วนบ้านที่เหมาะกับบรรยากาศแบบนี้จะเป็นแบบไหนกันบ้างนั้นนะคะ วันนี้ตุ๊กก็มีไอเดียดีๆมานำเสนอนะคะ เฟสต่อไปที่เราจะเปิดขายก็คือบริเวณนี้เลยค่ะ บนพื้นที่กว่า 55 ไร่นะคะ เราจะเปิดขายแปลงละเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่นะคะ โปรดติดตามค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ ใครเห็นเป็นต้องตกหลุมรักนะคะ กับความเรียบง่ายแต่กับมีเสน่ห์ที่โดดเด่นนะคะ โดยวิวเขานะคะ สายน้ำ สีของน้ำนะคะ ซึ่ง ใส มากๆเลยค่ะ ใสจนดูเขียวแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ กับบรรยากาศที่ดูอบอุ่นมากๆเลยนะคะ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่อาศัยจริงๆนะคะ ค่ะสำหรับท่าน ที่เตรียมไอเดียนะคะ วันนี้ตุ๊กก็มีไอเดียมาแชร์กันนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบที่ดินแนวนี้นะคะ บนพื้นที่จำกัดเนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งสัดส่วนของบ้าน สัดส่วนของการจัดสวนได้ หรือใครที่ชื่นชอบบ้านชั้นเดียวริมน้ำที่นี่ก็เหมาะอย่างยิ่งนะคะ ปรับถมดิน ปรับภูมิทัศน์นะคะ เป็นบ้านสวนที่มองเห็นวิวเขาสวยๆ ท้ายแปลงติดน้ำเนี่ยโอ้โหสำหรับคนที่ชื่นชอบบ้านริมน้ำบรรยากาศชิลๆ มีลมโกรกเย็นสบายตลอดทั้งวัน ที่นี่ก็เหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะ น่าจะตอบโจทย์คุณลูกค้าได้ดีทีเดียวเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อเรามีบ้านริมน้ำนะคะ ที่ดินเรายังเหลือใช่ไหมคะ เราก็มีการจัดแบ่งพื้นที่ให้พอเพียงกับความต้องการสำหรับปลูกบ้านแล้วก็ทำสวนได้นะคะ ท่ามกลาง บรรยากาศแบบนี้นะคะ ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ย ที่ทุกท่านจะต้องหลงไหลกับทำเลริมน้ำของที่นี่แน่นอนนะคะ เนื่องจากทุกแปลงติดน้ำค่ะ ถ้าท่าน อาจ จะชอบแบบบ้านสไตล์ชั้นเดียวสำหรับครอบครัวพ่อแม่ลูกแบบนี้ก็ได้นะคะ ออกแบบแล้วก็ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นนะคะ บรรยากาศ ที่ดูปลอดโปร่งกว้างขวางนะคะ ให้เราได้พักผ่อนอย่างสบายในพื้นที่แบบนี้ก็เหมาะค่ะ เหมาะกับทุกแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะบ้าน สมัยใหม่นะคะ บ้านร่วมสมัยหรือบ้านสวนนะคะ ที่ดินที่นี่ก็เหมาะทุกแนวเลยค่ะ เราออกแบบได้ตามสไตล์ของผู้อยู่อาศัยจริงได้เลยนะคะสำหรับที่ดิน วังกระโจมอำเภอเมืองนครนายกนะคะ ซึ่งเมื่อคุณลูกค้าได้มาชมนะคะ ก็จะหลงไหลในความเรียบง่ายนะคะ เมื่อใช้ประโยชน์จริงนะคะ ผู้ใช้งาน ก็จะหลงไหล ในพื้นที่ ที่เราจะแบ่งขายเร็วๆนี้นะคะ ก็จะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้นนะคะ อาจจะเปลี่ยนสวนหน้าบ้านนะคะ เป็นสนามหญ้าเล็กๆนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มความสดใสให้มากขึ้น หลังบ้านก็ติดน้ำนะคะ นี่เป็นตัวอย่างของการเข้าใช้ประโยชน์จริงๆของคุณลูกค้านะคะ อาจจะปลูกบ้านชั้นเดียวยกพื้นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ผสมผสานระหว่างความทันสมัยให้เข้ากับวิถีชีวิตแบบไทยก็ได้นะคะ ซึ่งจะเหมาะกับคนทุกเจเนอเรชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงวัยนะคะ หรือจะทำเป็นแบบบ้านโมเดิร์นในสวนแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาใจคนที่แบบว่าชอบแบบบ้านปูนด้วย บ้านชั้นเดียวด้วยนะคะ จับความหลากหลายของวัสดุมาผสมกลมกลืนกันนะคะ ที่ดินที่นี่ก็เหมาะกับบ้านสไตล์นี้เช่นกันนะคะ ก็วันนี้ก็มาแชร์ไอเดีย หรือจะเป็นแบบบ้านพร้อมสวนแบบมีดาดฟ้านะคะ ชมวิวเขาสวยๆอย่างนี้ก็โดดเด่นค่ะ แล้วแต่สไตล์ของแต่ละท่านเลยค่ะ อาจจะเปลี่ยนดาดฟ้าเป็นสวนหย่อมนะคะเพิ่มพื้นที่พักผ่อนไว้ชมวิวเขาสวยๆอย่างนี้ก็ได้ หรือจะทำเป็นแบบบ้าน2ชั้นสไตล์ลอฟนะคะ ก็สวยค่ะ ผสมผสานกับธรรมชาตินะคะ ได้ชมความสวยงามของที่ดินวังกระโจมจากทุกมุมนะคะ หรือจะทำเป็นบ้าน2ชั้นโมเดิร์นสไตล์โรงนานะคะ ท่ามกลางท้องทุ่งนี้นะคะ เราจะเห็นภาพมุมกว้างๆนะคะ แบบ 360 องศาเลยนะคะสำหรับที่ดินแบ่งขายที่วังกระโจมนี้นะคะ ซึ่งเมื่อคุณลูกค้ามีไอเดียนะคะ ก็อาจจะสานต่อตัดสินใจซื้อที่ดินที่นี่มาสร้างบ้านของตัวเองนะคะ ในสไตล์โรงนานะคะ เน้นความโปร่งสบายความเป็นธรรมชาติก็ได้นะคะ หรือจะทำบ้านปูนในสวนที่ดินที่วังกระโจมนี่ก็เหมาะ